ถิ่นวีรชนคนกล้า ผู้ล่าพระนอน นามกระช่อนช่อนแม่ลา เทศกาลกินปลาประจำปี สิงห์บุรีพร้อม การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด รอบคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนระดับภาคสอง สิงห์บุรีเกมส์ การแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ ห้า รอบคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนระดับภาคสอง เมืองสิงห์เกมส์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสิงห์บุรี เที่ยวอิ่มบุญ ไหว้พระนอน ขอพรพระนั่ง สมหวังพระยืน ไหว้พระนอน วัดพระนอนจักรีวรวิหาร ไหว้พระนั่ง วัดพิกุลทอง ไหว้พระยืน วัดประโชติการาม ขอพรเทวาลัยพระอินทร์ ขอพรเทวาลัยพระพรหม อิ่มท้องกับปลาช่อนแม่ลา และอีกหลากหลายเมนูเด็ดที่คุณต้องไม่พลาด ทานเมนูปลาเผากับน้ำจิ้มรสเด็ด ผสานกับเนื้อปลาช่อนแม่ลา ปลาเผาที่หอมอร่อย เพลินตากับคาเฟ่กลางทุ่ง ชมวิวสุดสวยใกล้วัดดัง ช็อปอิ่มใจกับตลาดต้องชมวัดพระนอนจักรีวรวิหาร ตลาดบ้านระจัน อำเภอค่ายบางระจัน สิงห์บุรีวันนี้พร้อมแล้วที่จะรับผู้มาเยือน
จังหวัดสิงห์บุรีมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด สิงห์บุรีเกมส์ การแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ ห้า เมืองสิงห์บุรีเกม รอบคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนระดับภาคสอง ซึ่งวันนี้จังหวัดสิงห์บุรีเราพร้อมแล้วกับการจัดการแข่งขัน ก็ขอยินดีต้อนรับทัพนักกีฬาทั้ง สิบสี่ จังหวัดด้วยความยินดียิ่ง